ไปไหนกันคะเนี่ย
ไป ทะเล
ไกด์เสียงดังอ่ะ ไปทะเล เดี๋ยวเรารู้ว่าบางแสนน่ะน้ำจะสวยไหม
ไม่ตรวจ
ใช่ไหมเนี่ย ไปบางแสนจริงเหรอ ไปทะเลไหน
ไม่ใช่กางเต็นท์ไปกางเต็นท์ทะเล
สัตหีบใช่ไหม
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราไปดูซิว่า น้ำจะสวยไหม
น่าน่าน่าเล่นไหน
น้ำจะน่าเล่นไหม
เล่นใส่
คืนนี้เรานอนกี่คืนเนี่ย เรานอนกี่คืน
สองคืน
สองคืนเลยเหรอ
สาม
โอ้โห
สองคื
คืนเดียวพอแล้ว
น
เดี๋ยวฝนตก
สาม สามอยู่สามวัน
อ๋อกายอยู่สามวัน
อ้าวเหรอ
หนูหยุดกี่วัน
ไม่รู้
ไม่รู้
สองวันเลย
โอเค เราอยู่สองวันก็พอแล้วเนาะ
อยู่สองวัน
มุ่งหน้าสู่ชลบุรี โอ้โห ฝนตกหนักมากเลย แคมปิ้งวันฝนตก <laughs> ใช่ไหมสกาย
ใช่
โอ้โห โอ้โห เป็นไง มืดตึ๊บเลย เรามาเช้าเหมือนเดิม วันนี้เรามาเช้านะคะเพื่อนๆ เราไม่ได้มามืด <laughs> เราออกเช้าใช่ไหม วันนั้นเราไปเราไปไหนนะ เราไปเราไปสระบุรีมวกเหล็ก เราไป มืด เย็นตอนมืด ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นตอนเช้าตีห้าออกจากบ้าน โอ้โห เลิกงามยามดี ฝนตกครับผม
ป้ายบอกทาง พัทยา และระยอง เลี้ยวขวา
ใช่ไหม เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าตรงนี้เลยค่ะ จะถึงแล้ว
เย้ จะปิด
เราเลี้ยวได้วะ
อย่าเพิ่ง
ได้ได้
รอก่อน
หนึ่งจุดเก้ากิโล
โอเค เลี้ยวได้เลย
แลกบัตรปะวะ
อีกประมาณสองกิโลเมตร ถึง
ใครทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องแลกบัตรเนาะ เราต้องแลก
ต้องแลกบัตรปะครับ กางเต็นท์นะครับ
เขาทำอะไรกันตรงนั้นอ่ะ
เบรกเบรกเบรกก่อน
ที่จอดรถเขาทำอะไร
ให้เขาไปก่อน
ดำอะไร
เขาออกกำลังกายค่
จอดตรงนี้เหรอวะ
เขาทำอะไรอ่ะ
ะ จอดเลยค่ะ จอดที่มีที่จอดไหมคะ
จอดตรงนี้เหรอลองชิมปะ นี่นะ จอดได้อย่างนี้นะ
น้องอะไร
ทะเล
โอ้โห
เพื่อนน้องแบบเนี้ย
ทุกคนเราเห็นแล้ว เราเห็นอะไร
น้ำ
เราเห็นอะไรคะ
ทะเล
เราเห็นทะเลเลี้ยวขวา เดี๋ยวเราเลี้ยวขวากัน
น้ำเย็นมากทหารเยอะ
เฮ้ยมันอยู่ต้นไม้นู่นด้วย เออมันต้องลากวะเนี่ย ถึงปะวะ มียี่สิบเมตร
อ้าวโห
นี่มันคืออะไรอ่ะ
มันคือที่นั่งไงที่โหนแบบโหนแล้วก็
นะ
ปู้ไปนู่นไง
เนี่ย
แต่ระวังโดนเต็นท์พี่เขา
นั่งได้ ทำไมมัน อยากเล่นน้ำแล้ว
อยากเล่นน้ำแล้วเหรอ เฮ้ยกล้ามปูใหญ่ขนาดนี้เหรอ
อันนี้หนีบขาดเลยนะเนี่ยรุ่นเนี้ย
ไหน ขอพี่เขาดูหน่อย
หนีบขาดครึ่งเลยนะเนี่ย
โอ้
แต่ว่ามันตัวอ่อนมันลอกคราบมัน
นี่คือกล้ามเหรอคะ
ฮะ
กล้ามเหรอ
ปูม้าใช่
โอ้ปูม้า ใหญ่เริ่มเลย
นี่ตัวเบลอเลย
โอ้ โหเอามาจากไหนกันเนี่ย
นี่แล้ว
อยู่ในนี้ หุยเราไปเดินดูซิเผื่อเราจะเจอปูบ้าง
อะไรอ่ะ มีตัวอยู่ไง
หอยหอย
ตัวอยู่ไงมีตัวอยู่ไง
หอยหอย ไปดูดิ ไปดูดิ ไปดูเดิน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  ไหน <laughs> เจอปูจิ๋ว
เอาไปเขาดิ
อุ้ยน่ารักจังเลย ดูสิ
ต้องวางด้วย
เขาเขาจะเดิน ปล่อยเขาไปเถอะ ให้เขาเดิน
พ่อ ไอ้พ่อ
เฮ้ย
พ่อ พ่
<laughs>
อ
ที่นี่ดีมากเลยอ่ะมีปูให้เด็กๆดูเยอะแยะเลย พี่เขาไม่เอาหรอกพี่เขาไม่เอาหรอก
พ่อ
ไปไปไปช่วยกันขนของก่อน
เฮ้ยเจอปลา
ไปช่วยกันขนของก่อน
เอาเล่นอะไรแม่ แม่เอาเล่นนะ
หัวเอานี่ก่อน เหมาะค่ะในรถมีอะไรไปขนในรถมา ปิดแล้วไหนนะ หมอนอะไรวะ
เอาไปดิ
ถือ ถือไว้อันนั้นนะ มีในรถอย่าถือในรถไปกัน ของในรถอ่ะ ว่าเสื้อผ้าไม่ต้องเอาไปหรอกวะ เดี๋ยวมาแต่งที่นี่เอาไปได้ปะเราไป มันมีของอยู่ในนี้
พอแล้วกลับมา กลับมาทางนี้มาวิ่งทางนี้ โอ้นกบินนกบิน นกทำไมเหมือนนกคอตกเลย วิ่งหลายรอบแล้วเนี่ยเหนื่อยแล้วเนี่ย ไม่มีลมกาย พอแล้วพอแล้ว สนุกไหมคะ
นก
ชอบที่นี่ไหม
จ้า
ชอบเนาะ สวยมากเลยอ่ะ ทะเล ทะเลสีฟ้าเลย แล้วก็มีปูมีหอย เด็กๆกำลังจับอยู่ ไกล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 ไม่ไปจับกับขวัญข้าวอ่ะ นั่นน่ะเขาจับ
แม่ดูทะเลดิ แม่ดูน้ำดิ
ฮะ อ๋อ กำลังจับเลย
ไม่หลอกเลย ไม่ได้หลอกตัว ตัวผู้ใหญ่
เหรอ
เนี่ย
ไหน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  โอ้ ตัวใหญ่จริงๆด้วยอ่ะ ไปมา
แตนเด็
มีแตนด้วยเหรอ
เนี่ย
อุ้ย โดนแตนต่อยค่ะตรงไหนเนี่ย
โอ้โห นั่นน่ะ
เดี๋ยวไปดูสิ
อยู่นะ
จะโดนต่อยกันเนี่ย
โอ้ใช้เสาอะ
ตรงไหนอ่ะโอ้
นั่นน่ะต้นไม้เห็นไหมน่ะ
ตายแล้ว
ต้องเผาแล้ว
เผาเหรอ โอ้ น่ากลัวมาก
เดี๋ยวกินไม้นาร้องนะครับ
ต้องระวังเด็กดีๆเลยอ่ะหูเต็มเลยอ่ะ กำลังทำรังเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ
เก่งไปทำอะไรอ่ะ
จะผูกเชือกไงตาบอยผูกต้นไม้ไอ้เหี้ยดูแม่งต่อยกูตัดนี้กูวิ่งก่อน
โอ้ย เยอะมากอ่ะ
โดนไปตัวหนึ่ง เยอะไอ้เหี้ยนะสองลัง
สองรังเลยนะ
เนี่ยริมนี้ก็มีนะเว้ยนะ มีรอบต้นข้างล่างก็มีนั่นน่ะ
เฮ้ย
แต่ไม่ใช่เรื่องลำบากอีกต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเชิญเข้าไปที่บ้านเรานะคะ
อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูดูบ้านพี่มิกนะคะ พี่มิก พี่มิกมีอะไรให้เราชมบ้างนะคะวันนี้เรามารีวิวบ้านพี่มิก
เชิญค่ะ
โอ้โห ตายแล้ว
เย็นฉ่ำมากเลยค่ะ
โอ้ ย เย็นฉ่ำมาก โอ้โห
กางเต็นท์ที่เรื่องลำบากอีกต่อไปเมื่อเรามีแอร์นะคะ
ห้องน่ารักมาก ดูดิ โห มีไฟด้วยอะ
อุ๊ยเลื่อนละ
พ็อปแน่นมาก โห รุ่นอะไรคะเนี่ย
รุ่นอะโคนาติกค่ะอะโคนาติกอะโคนาติกอ่าโคนาติกนะคะ
โห อะโคลิติกอะโคลิติก เฮ้ยเย็นน่ะ
เย็นมากนะคะกางเต็นท์ไม่ลำบากแล้ว
เพิ่งจะเสียบนะเนี่ยเพิ่งเสียบใช่ไหม
ใช่เลยนะคะ
เพิ่งเสียบเองอะแต่ว่ามันเย็นฉ่ำมากอะ
เนาะสบายแล้วเราทีนี้
รุ่นนี้ ดู <laughs> ดูสติกเกอร์ยังไม่แกะเลยเป็นไง
ใหม่จัด
ทริปทริปแรกเลยใช่ไหมคะ
ทริปแรกเลยค่ะประเดิมทริปแรกเลย
ทริปแรกเลยนี่ดูห้องนอนเขา
คือดีมากเปิดแป๊บเดียวเย็นเลยนะ
เปิดแป๊บเดียวเย็นเลยเหรอ เดี๋ยวเราต้องไปจัดมั่งแล้ว
ใช่ น่าสนใจ
โอ้โห ดูห้องนอนพี่มิก ใครบอกมาเต็นท์ลำบาก
ไม่ลำบาก
แต่ละ
ไม่ลำบาก
ลำบากตรงไหนก่อน ยังไม่รู้เลยจะลำบากตอนไหน อันนี้มีห้องมีห้องโถด้านนอกด้วยนะคะเพื่อน
ห้องโถค่ะห้องแต่งตัว
ห้องโถ ห้องแต่งตัวเป็นไง โห
เสื้อพื้นหมอนใบเสื้อพื้นหมอนใบ
เนี่ย เสื้อผืนหมอนใบสุดยอดเลย อ๋อ ตรงนี้คือท่อลมร้อนเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็ระบายอากาศไปข้างนอก สบายพกพาง่าย
อ๋อ อืม พกพาสะดวกค่ะทุกคน
ใช่ เราเน้นเต็นท์ใหญ่ เพราะคนเราตัวใหญ่
เราเน้น เราเน้น เราเน้นความอลังการความใหญ่โต
อลังการ มีแอร์เย็นมากเลย
สมฐานะ เย็นเนาะ
เย็นเย็นเย็น
เราจะไปที่ไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆ ใครบอกกางเต็นท์ลำบาก
เนาะ
ดูพี่มิก ขอขอขอเดินหน่อยนะคะ
ค่ะ
โอ้ฉ่ำมาก ฉ่ำมากค่ะ
ขวัญข้าแม่ซื้อชานมไข่มุกมาให้
แล้วไงต่อครับ
ผัดเผ็ดหอยลายค่ะ กายเคยกินไหม ลองไหม <laughs>
ร้อยห้าสิบเก้าบาท น้องหอมหมดเลยนะเพราะว่าหนูจะไปตั้งแอร์แอร์แล้ว
ค่ะ เอาไมไม่ออกไปเล่นข้างนอกอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปแอบดูเด็กๆกัน เด็กๆทำอะไรก็ไม่รู้ ห้อง อยู่ในเต็นท์ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย
ทำแล้ว
ฮะ
ทำแล้ว
หายคันแล้วเหรอ
แต่ว่า
โอ้ย
เราไม่หายใจเลย
เมื่อกี้โดนอะไรกันมาไม่รู้แมงกะพรุนเหรอ
แต่ว่าหนูไม่
ไหนดูดิ ไหนดูดิหลังแดงเลยหูยสกายโดนแมงกะพรุนมาเมื่อกี้ไปเล่นน้ำกันมา
หนูไม่โดนนี่หนูแค่
ขวัญข้าวไม่โดน
หนูแค่ทะเลาะ
ดูสิ
หนูทะเลาะแบบว่า
กายไหนดูสิไม่หายยังลูก ไหน โห รีบทาแอลกอฮอล์ใหญ่เลยของกายโดนนิดนึง ไม่เยอะมาก ค่ะ อ่าอย่าอย่าไปจับมัน อย่าไปจับเขา เดินไปตลาด ไปซื้อของสดใช่ไหม ไกลมากเลยเนี่ยกลับไปเอารถยังทันนะ <laughs>
ต่อกันเลย
เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ โห
ไกลๆนู่นเลย เผื่อจะเผื่อจะเปียกน้ำหมด
อุ้ยตรงนั้นมันไปไม่ได้แล้วนั่นน่ะ
เราไปกันมาแล้วเราต้องไปได้ ขอดูห้องน้ำหน่อย
ขอดูห้องน้ำ
ห้องน้ำที่เปลี่ยนเสื้อผ้า
ที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเฉยๆ
นะ
ร้านมันก็ใหญ่
อืม ตอนนี้เต็นท์อย่างนี้เยอะว่ะ ขาหมดแรงแล้ว
เดี๋ยวว่าขึ้นไปขากลับน้ำท่วมหมดแล้วมีทางเดิน
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดินไม่ได้ละขาอ่อนแรงพาเดินมาตลาดไกลมาก ถึงแล้ววะ
ครึ่งชั่วโมง
เอารถมาจอดตรงนี้ก็จบแล้ว แล้วไปยังไง
แล้วก็มันไม่ง่วงอยู่โอ้โหอย่างว่ายังเอารถมาติดที่ขายอยู่ รถติดยาวเลยโลกอ่ะ ไม่มานอนแถวนี้ก็ได้ไม่มีใครอยู่นะ
นอนอะไร ใกล้ตลาด อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
เนี่ยเดี๋ยว
เดินได้แน่
มีลวดหนามกั้นด้วยนะ
เออมีลวดหนามด้วยนั่นน่ะ
ไปได้ ได้มีทางเดินเข้ากำลังเขาอยู่
เฮ้ย
เขาเดินมาหลายคนแล้วเหรอ
นี่นะครับ ครับผม
ขากลับขากลับ
อ๋อต้องรีบ <laughs> มันต้องรีบด้วยเหรอ
เรียบร้อยเลย
เราต้องรีบซื้อแล้วรีบกลับนะทุกคน เพราะว่า <laughs> น้ำท่วมจะกลับไปได้
น้ำสูงเต็นท์ผมจะรอดไหมเนี่ย
โอ้ย สนุกดี
มาเดินเปิดได้ได้เต็นท์เท้ามาลื่น
มีความตื่นเต้น
ไปครับ
ถึงแล้ว ไหนคะ ไปไหนคะ
ไปเล่นน้ำ
ไปเล่นสระว่ายน้ำ
ระวังรถดูรถด้วย มันเล่น
โอ้โห เราจะมาเล่นสระว่ายน้ำ เราจะมาเล่นสระว่ายน้ำกัน ค่าบริการคนละยี่สิบบาท
หายก่อนเนาะ
เล่นเปล่า
อ้าว <laughs> เปิดผิด
อาบน้ำ
เอาเอาล้างล้างตัวให้สะอาด เอาโป่งลงได้ปะ
แล้ว
โดนเลย โดนเลย
เออลงเลยไปหลังข้ามโดด สู้กูดิ
ไม่เอาไม่ไหว มาใส่ชุดมาเปลี่ยนชุด
ไปโดดลงเลยเดี๋ยวก็หายแล้ว
เป็นไรไม่ต้องร้อง
เดี๋ยวพ่อเล่นเดี๋ยวพ่อตามไป
เจ็บมันเจ็บ
โปงโปง
ถอดเสื้อลงได้วะ
เอาโปง
ถอดเสื้อลงได้ไหมเนี่ย ถ้าถอดเสื้อกูก็ถอดเสื้อวะ
มา Come on baby
แม่น้ำเนี่ย
นี่ครับ
ไม่อยากขยับแล้วตอนเนี้ย เนียนนะคำที่หกเร็วๆ
น้องให้เขาหก
อ่าเนี่ยคำที่หก
คนเดียว
มีสองคำแล้วอ่ะ
เข้าใจอะดิ ใช่ว่าว่า
จับห่างๆวางร้อน
เมนูอะไรคะเนี่ย
อะไรนะ
ข้าวโพดใช่ไหม
ไม่แบบนี้
ข้าวโพดคาราเมลระวังมือร้อนนะ
ไหนกระโพดไหน อยู่ไง
อยู่ข้างในไง
โอ้
ห้ามปล่อยมือนะ ถ้าร้อนก็บอก เข้าใจไหม ร้อนก็บอกนะ
เข้าใจอะดิว่า
ไม่ไม่ขึ้นมาเลย มันยังขึ้นอ่ะ
ต้องให้ร้อนร้อน
ไหนวะไม่ไม่ไม่รู้อะฉันไม่เคยเห็น
เลยเขาเขาขึ้น
เมื่อยแล้ว
เขาขึ้น
เป็นไรเปล่า
อ่าว่า
ต่อ
ไปไปไกลนะไปไกลหน้าเนี่ย
อ่า
หอมแล้ว
เดี๋ยวเราจะไม่ทุบ แต่ แม่ทำอะไร
ฮะ ชีสไงกินป่ะ หอยเชลล์ชีส นี่อะไรเนี่ยกายข้าวโพดเหรอข้าวโพดคาราเมล โอ้โหดีดปุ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 ดเลย
เขาเขาจับมาด้วย
มันร้อนหรือเปล่ากาย
เอาปลามาปลานู่นมาวางไว้เดี๋ยวปลาของอะไรข้างบนอ่ะ โอ้โหแค่อุ่นเปล่า
จับไม่ได้ตาย ไปไหนไปไหนนี่หอยอ่ะ
ไฟไม่ร้อนแล้วอย่างนี้ดี
ชิมหน่อย คาราเมล
นี่นี่ไก่อยู่นี่ เอาอะไร ข้าวหลับนะ อย่าอย่า
ปลาหมึกแบบสดๆเลยค่ะทุกคน อะไรลูก แม่ดูพี่เขาทำปลาหมึกให้เราอยู่ ปลาหมึกแบบสดๆเลยต้องกินกลางทะเล เรียบร้อยแล้วค่ะแม่ไปออกทะเลมา
เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่เชื่อ
แม่ได้ปลาหมึกซาซิมิมาฝากพ่อ เนี่ย เราไปทะเลมา เราไปล่าปลาหมึกมาให้เธอ
กายกินเปล่า
ซาซิมิแบบสดมาก
วางอย่างนี้อ่ะ
ฉันไปกลางทะเลมา นี่
วางที่ไหน
แม่มึงสั่น
แต่ฉันกินไม่เป็นนะ
เอ้วางนี่
ฉันให้คุณสามีกิน
เอามา
หนีบมือ เขายังมีชีวิตอยู่เลย
เออเดี๋ยวกินเลยตาชอบเว้ยเออมือจับดีๆนั่นแหละ ยกเลย
ใส่วาซาบิด้วยดิ
กินไปทั้งอันเลยนะ
แบบเผ็ด
หนีบมือ
เออ
ชึบ
อือหือ
อะไร
ตาตา
อร่อย
อะไร
กินตาอร่อย
อืม
อ่ะ
อร่อยเจี๊ยบเลยตา signature เลยอ่ะ
ขาว อ่ะ
signature เลยเหรอ
นี่เรียกว่าตาเลย
อ่ะ
signature เลยเนี่ย
ใช้มือไหม
เออแย่
มือ มือดีกว่า มือเหอะ เดี๋ยวหก
ตานะครับลูกตา
กินลูกตาเลยเหรอ ซาซิมิ
เฮเปอร์ อืมน้ำผึ้ง
อือหือ
เค็ม
อือหือ
โอ้ย รักตามตาเป็นพิษนะ
ระวังไปกัด ไปกัดปากนะ ปลาหมึกกัดปาก
เคี้ยวดีๆเคี้ยวดีๆเคี้ยวให้ละเอียดนะติดคอตายนะ
ปลาหมึกกัดปาก
เคี้ยวเคี้ยวให้ละเอียดนะ
เคี้ยวให้ให้หมดเลยนะ ไหนดูดิ
จะลงตอนเช้าเลย โอ้ว่าจะไม่ได้ไม่ได้หลับเลยเมื่อคืนน้องวันข้าวข้าวไม่ มาลงมานอนด้วยดึงไปดึง
อ่ะชุดลาบูบูจบจบแล้วสีมันก็หมองละ
<laughs> โอ้โห
ขวัญข้าวไม่เปลี่ยนชุดละคะ
ชุด ชุดอะไรคะเนี่ย
ลาบูบูหนูเปื่อยแล้วนะ
ชุดนอนนะเนี่ย เฮ้ย ไม่เปลี่ยนชุดหรอ
แต่ว่าพี่กอยทำของหนูหนูเปิดเลย
แล้วเปิดเลยเล่นด้วยกันน่ะ โอ้โห ไปจับ ไปจับอะไรมาคะเนี่ย
พ่อบอกให้ปล่อยแล้ว
โอ้ยปู
พ่อบอกให้ปล่อยแล้ว
อ่าพ่อบอกให้ปล่อยยังไม่เห็นเลย เพื่อนยังไม่เห็นเลยเนี่ย เพื่อนเพื่อนยังไม่เห็นเลย
ไปปล่อยแล้วนะ
อ่าไปด้วยไปด้วย เอาไป เดิน เดี๋ยวเราเอาปูไปปล่อย จับเสร็จแล้วต้องเอาไปปล่อยด้วยนะ เราไม่ทำร้ายเขา จับเล่น ไปปล่อยเขาดีๆนะ ปล่อยตรงนี้เหรอ
ปล่อยตัวเล็กก่อน
อ่าหยิบหยิบทีละตัวไหม เออให้เขาเดินเองเหรอ ปูเยอะมากเลย อ่ะ จับเขาเทตรงนี้ดิ อือหือ
อู้
ขุด
ไปแล้วหนึ่งตัว ไปอีกแล้วอีกหนึ่งตัว
เออ อย่าอย่าอย่าไปทำเขาสิ ให้เขาไปเอง โอ้โห
น้องไปแล้วเอ้ามีตัวตายด้วย
น้อง น้องไปแล้ว
ไปเลยนะ
พร้อมยัง กายไม่ตีน้อง
K S I.